สวัสดีครับ สวัสดี สมาชิก YouTube ทุกท่านครับผมครับ วันนี้ผมก็จะ มาเล่า ให้ฟังนะครับเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงหนอนนกนะครับ ที่ เราจะได้ ปริมาณที่เยอะอย่างนี้นะครับนะครับ หลายท่านก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ทำยังไงนะครับเราถึงจะได้ เพาะแล้วก็มีปริมาณเยอะอย่างนี้นะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะครับผมตั้งใจฟังนะครับผมครับผมก็จะ มาสรุปในคลิปนี้เลยนะครับ เพื่อที่เราอาจจะได้ เพาะหนอนนกเนี่ยได้มีปริมาณเยอะๆตามที่เราต้องการนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยนะครับผมนะครับการ เพาะ หนอนนกเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือ พ่อแม่พันธุ์นะครับผมนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับสำคัญที่สุดนะครับ นะครับถ้าเรามีพ่อแม่พันธุ์ในปริมาณที่น้อยเนี่ยนะครับผม นะครับลูกหนอนนกเราก็จะน้อยนะครับ ถ้าเรามีพ่อแม่พันธุ์หนอนเยอะเราก็จะได้ หนอนนกในปริมาณที่เยอะนะครับผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านอยาก ได้เยอะก็ ในช่วงที่ทดลองเลี้ยงเนี่ยนะครับก็สักประมาณ สามถึงสี่ร้อย ตัวนะครับผมนะครับ นี่นะครับ สามถึงสี่ร้อย ตัว นะครับ ถ้าเราอยากให้มีปริมาณ หนอนนกนะครับผม นะครับลูกหนอนนกที่มีไซส์ขนาดเท่ากันเราก็ควรที่จะ เพาะนะครับผมไม่ เพาะแม่พันธุ์ทิ้งไว้เนี่ยไม่เกินเจ็ดวันนะครับ นะครับผมเพื่อที่ลูกหนอนนกเนี่ย นะครับจะได้มีไซส์เท่ากันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้นะครับถ้าเราทิ้งไว้เงี้ยครับ นะครับหนอนนกก็จะมีไซส์ที่เท่าๆกันนะครับผมเราก็ ไม่ควรที่จะ ให้ เว้นระยะ หนึ่งถึงสิบวันนี้ก็นานเกินไปนะครับเพราะว่าจะทำให้ ลูกหนอนนกตัวที่ ฟักออกจากไข่วันที่หนึ่งกับ ตัวที่ออกจากวันที่สิบเนี่ยจะมีไซส์ที่ต่างกันมากนะครับ นี่นะครับผม นะครับ และสิ่งสำคัญก็ควรที่จะไม่มีนะครับ สิ่งพวกมอดหรือว่ามดนะครับผมที่จะ ลงไปกินไข่ของหนอนนกนะครับ นี่ก็คือหัวใจหลักนะครับผมในการ เพาะหนอนนกที่ให้ มีปริมาณเยอะๆนะครับผมนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับผมถ้าเราจะ เริ่มขยายเนี่ยนะครับเราไม่มีพ่อแม่พันธุ์เราก็ไปซื้อหนอนนกมานะครับอย่างนี้นะครับผมนะครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับจน หนอนนกเนี่ยนะครับเข้าดักแด้อย่างนี้นะครับผมเพาะไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับผมนะครับจนหนอนนกเข้าดักแด้อย่างเงี้ยเราก็ มาแยกนะครับผมนะครับ แยกออกไปไว้กระบะต่างหากนะครับผมแยกไปแล้วก็รออีกประมาณ เจ็ดวันนะครับดักแด้ถึงจะ เป็นตัวพ่อแม่พันธุ์นะครับผม นะครับเข้าเป็นตัวพ่อแม่พันธุ์ นะครับ สำหรับท่านที่หาพ่อแม่พันธุ์หนอนนกไม่ได้ก็ให้เราเนี่ยไปซื้อหนอนนกมาเพาะเองนะครับผมเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีนะครับก็ ในระหว่างที่ เรารอหนอนนกเนี่ยก็นะครับก็พวกน้ำพวกอะไรก็อย่าให้ขาดนะครับผมแล้วก็อาหารนะครับ ก็อาจจะทำให้มีการกัดกินนะครับผมกัดกินดักแด้นะครับ นี่นะครับ ดักแด้ตายได้ นี่นะครับถ้าเกิดว่าพ่อ พวกหนอนนกอะไรขาดน้ำเนี่ยนะครับก่อนที่มันจะเข้าดักแด้เนี่ยมันก็จะกินตัวดักแด้นะครับผมพูดไว้ในคลิป เก่าๆแล้วหลายท่านก็ลองไปย้อนกันดูนะครับ นี่ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็มีหลายท่านสอบถามกันมาวันนี้ก็ มาอัปเดตกันแล้วนะครับก็หลังจากนี้ไปผมก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะครับผมนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ มันมีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นทางด้านอุปกรณ์นะครับผมแล้วก็ ผมก็ติดงานด้วยนะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปแต่ว่าหลังจากนี้ไปนะครับ ผมก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมสำหรับท่านที่ติดตามผมนะครับก็จะได้ สาระแล้วก็ความรู้กันนะครับ เนี่ยนะครับผมอาหารนะครับผมอาหารที่เรา อาจจะเพาะเลี้ยงเนี่ยนะครับเราก็ลองพื้นไว้สักประมาณหนึ่งเซนติเมตรประมาณนี้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลงไปนะครับผมปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลงให้เต็มเลยนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนะครับผม เนี่ยนะครับ นะครับเอาลงไป บนอาหารนะครับเอาอาหารวางไว้นะครับ โรยไว้หนาสักประมาณหนึ่งเซนติเมตรหลังจากนั้นก็ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลงไปนะครับ ทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันในช่วงระหว่างเจ็ดวันนี้ ก็ฉีดน้ำให้พ่อแม่พันธุ์นะครับสามวันหนึ่งครั้งนะครับหรือว่าเราจะ ใช้แตงกวานะครับฟักทองนะครับให้พ่อแม่พันธุ์กินนะครับ ถ้าเราไม่ให้ระหว่างนี้นะครับพ่อแม่พันธุ์จะตายนะครับผมนะครับหลังจากนั้นเนี่ย พ่อแม่พันธุ์นะครับจะวางไข่ที่พื้นกระบะนะครับผม นะครับวางที่พื้นกระบะนะครับ เราก็แยกพ่อแม่พันธุ์ไปใส่กระบะอื่นนะครับก็ทำแบบเดียวกันก็คือรองพื้นเอาอาหารรองพื้นไว้ หนึ่งเซนติเมตรนะครับ นะครับผมแล้วก็ทิ้งไว้เจ็ดวันก็ให้อาหารแล้วก็ย้ายกระบะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมนะครับ ถ้ามีพ่อแม่พันธุ์เยอะก็ยิ่งได้ไข่ได้ลูกหนอนเนาะหนอนนกเยอะนะครับผมนะครับ ถ้ามีพ่อแม่พันธุ์น้อยก็จะได้ลูกหนอนนกน้อยนะครับผม นะครับ นี่เห็นไหมครับอันนี้คือกระบะเดียวนะครับ นี่คือกระบะเดียวก็ ลองดูนะครับว่าท่านก็ลองคิดดูนะครับว่ามีพ่อแม่พันธุ์เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือกระบะเดียวก็ได้ เกือบสองกิโลได้เลยนะครับถ้าร่อนออกมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็อยู่ที่พ่อแม่พันธุ์นะครับผมถ้าท่าน เริ่มเพาะจากน้อยมันก็จะได้น้อยนะครับแต่ว่าถ้าเรา เพาะเยอะนั่นก็หมายถึงว่าการที่เราจะต้องลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารแล้วก็ ซื้อพ่อแม่พันธุ์เพิ่มนะครับ นี่นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็นำมาฝากกันแค่นี้นะครับผมสำหรับหลายท่านที่ สอบถามกันมาก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมฝาก กดแชร์กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็จะ อัปเดตลงเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับ